สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่นะคะ วันนี้ก็ทำหน้าอกครบ 1 ปีแล้ว ที่จาเรมคลินิกกับคุณหมอหลุยค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ก่อนและก็หลังทำหน้าอกค่ะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ ทำไมเชอรี่ถึงเลือกที่จาเรมคลินิกใช่ไหมคะ เพราะว่าย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยอะค่ะ ช่วงม.3 ซึ่งเป็นวัยที่แบบร่างกายเราทุกคนผู้หญิงก็คือการเจริญเติบโตมันเต็มที่แล้ว แล้วเพื่อนเขาก็จะแกล้งกัน การแกล้งกันที่ว่าคือการจับนม ก็คือทุกคนอะมีหมดเลย แล้วเพื่อนก็คือแกล้งกันไปแกล้งกันมาทุกคน แต่เหลือแค่เราที่เพื่อนไม่แกล้ง เหตุผลมันเป็นเพราะว่าเราไม่มีนม ก็คือแอบน้อยใจเพื่อนนะคะ จนกลายเป็นปมด้อยจนถึงทุกวันนี้ที่ทำให้เราต้องมาทำนม เพราะว่าเพื่อนไม่ยอมจับนมเรา
โหยหาความรักความเมตตา
ก่อนอื่นเลยอะเชอรี่ไปหาข้อมูลตาม เรียกว่าเปิด Google ซึ่งหมอหลุยอะขึ้น top ทุกอันเลย ในใจก็เลยแบบจาเรมอะชอบมากเลยนะ แล้วก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนว่าแบบ เนี่ยจะไปทำหน้าอกนะทำที่ไหนดี พอสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แบบทำจาเรมเหมือนกัน ก็เลยแบบขอดูขอจับเพื่อนเฮ้ยมันนุ่มแล้วมันก็เป็นธรรมชาติ คือตรงกับความต้องการตัวเองมากก็เลยเลือกจาเรมแล้วก็ทักเข้ามาปรึกษาแล้วก็จองคิวเลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ได้แนะนำให้เชอรี่เลือกอยู่ที่ 275 ซีซีนะคะ เพราะว่าเชอรี่เป็นคนตัวเล็ก แล้วก็เดิมเนื้อหน้าอกน้อยมาก แล้วก็บอกกับคุณหมอว่าใจเชอรี่ไม่อยากได้หน้าอกที่มันใหญ่เกินไป แต่อยากได้แบบเล็กๆ พอดีน่ารักน่ารักดูแบบใส่เสื้อผ้าแล้วสวย คุณหมอก็เลยแนะนำให้มาเป็น 275 ค่ะ ก็เลยเชื่อใจคุณหมอแล้วก็ลองทำค่ะ ส่วนตัวเชอรี่นะคะ ก็เลือกซิลิโคน mentor ผิวเรียบค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็ใช้ซิลิโคน mentor เหมือนกัน แล้วก็แนะนำมาว่าแบรนด์นี้มันดีนะ มันได้มาตรฐานมากเลย ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็มีมานานแล้ว แล้วเพื่อนๆหลายคนที่ทำมาก็ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าอกเลยค่ะ ตัวเชอรี่เองอะตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเหมือนการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของตัวเองเลยอะที่จาเรมนะคะ ก็มีคุณหมอดมยาด้วย เขาก็จะเข้ามาชวนคุยค่ะ สักพักเราก็จะสลบไป แล้วตื่นมาเราก็มีนมเลยค่ะ หลังจากทำนมไปนะคะ สัปดาห์แรกก็จะตึงๆหน่อย แต่หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ ก็เชื่อคุณหมอนะคะ ไม่กินของแสลง แล้วก็ใส่ support bra ตลอดเวลาพร้อมกับไม่ยกของหนักด้วยค่ะ จากที่เมื่อก่อนนะคะ เวลาซื้อเสื้อในเชอรี่จะต้องแบบแอบไปจับเสื้อในอะค่ะ ว่าตัวไหนฟองน้ำหนาๆหนาที่สุดก็จะซื้อตัวนั้น แต่ปัจจุบันนะคะทำนมเสร็จแล้วก็คือไม่ใส่แล้วค่ะเสื้อในปิดจุกก็ไปไหนได้แล้ว เพราะว่าทรงมันสวย ไม่ต้องมีฟองน้ำก็ได้ไม่จำเป็นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ทำนมไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ชมว่าทำไมนมใหญ่กว่าเพื่อนที่เพื่อนทำ350 แต่เราทำ275 จริงๆ ส่วนหนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องสรีระร่างกายแต่ละคนด้วยนะคะ มันไม่เหมือนกัน แล้วคุณหมอหลุยส์ก็คือแนะนำมาได้แบบที่เข้ากับร่างกายเรา แล้วก็สวยพอดีจนเพื่อนๆต้องแบบอิจฉากันเลยอะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะทำนม แนะนำเลยค่ะ Jarem Clinic คุณหมอหลุยให้คำปรึกษาดีมาก พูดเพราะน่ารักแล้วก็ใจดีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอหลุยยังประเมินขนาดของซิลิโคนให้เท่ากับสรีระร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะที่ Jarem Clinic ค่ะ บ๊ายบาย